จัดมาให้ชมแพ็คคู่ระหว่างยาริสตัวท็อปโฉมเก่ากับตัวรองท็อปโฉมใหม่คัดมาให้เด็ดๆปีใหม่ไมล์น้อยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเข้าไปชมในคลิปได้เลยสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับน้องแหม่มอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะแหม่มอยู่ที่สุวินทวงศ์46นะคะหนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะวันนี้นะแหม่มมีรถมานำเสนอเลยนะคะลูกค้าใครอยากได้รถประหยัดน้ำมันนะคะรถอีโก้คาร์นะคะก่อนที่จะไปรับชมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหม่มด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆอีกแล้วนะคะใครที่ซื้อรถกับแหม่มนะคะแหม่มแถมประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้อีก1ปีนะคะลูกค้าไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะเรามีไฟแนนซ์นะคะฝากเซ็นนะคะที่ต่างจังหวัดนะคะและที่สำคัญอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นตอนนี้ของเราเนี่ย4 ปีแหม่มให้เลยค่ะ 2.39% เนี่ยแหม่มบอกก่อนนะคะลูกค้าไม่มีใครให้แน่นอนนะคะและมีการตรวจรถนะคะ Good Inspection นะคะ274 รายการนะคะเพื่อการันตีนะคะว่ารถคันนี้นะไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะใครที่กำลังมองหานะรถนะคะบอกเลยว่า Eco Car ประหยัดน้ำมันนะคะคันนี้เป็นนะคะ 1.2 Sport นะคะลูกค้าคันนี้เป็นปี 2022.23 นะคะสีขาวคันนี้นะต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้นะคะลูกค้าเป็นตัวหลังคาดำและเป็นตัว 60 ปีด้วยนะคะ ใครอยากได้นะรีบทักหาน้องแหม่มได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะกระจังหน้านะคะของเขานะคะจะได้เป็นส่วนของไฟโปรเจคเตอร์นะคะคันนี้นะคะลูกค้าแหม่มให้ทะเบียนนี้ไปเลยนะ4ขอไข่นะคะททหารค่ะ453ค่ะป้ายกรุงเทพมหานครนะคะกระจังหน้าของเขานะลูกค้าจะเป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะสีดำนะคะลูกค้าคันนี้ได้ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะเหลี่ยมขมเหลี่ยมนะคะสันนะคะคมบอกเลยว่ารถคันนี้บอกเลยนะคะใครได้ไปถือว่าคุ้มนะป้ายแดงนะลูกค้าจ๋าราคาเกือบ 700,000 นะวันนี้มันเหลือราคาแค่เพียง 469,000 นะคะรายได้คันนี้อยู่ที่ 18,000 บาทก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ลูกค้าติดสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยเลยนะคะล้อของเขานี่ให้ดูเลยนะคะแม็กนะคะเป็นแม็กนะคะเดิมนะคะแบบอลลอยขอบ 15นะคะจากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้อ่ะให้ดูสติกเกอร์ตรงนี้นิดนึงนะคะคันนี้เป็นตัว 60 ปีนะไม่ได้หากันบ่อยๆไม่ได้มีกันบ่อยๆเข้ามานะคะสำหรับคันนี้นะคะกระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะลูกค้าให้ดูเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่ลูกค้าเขาให้อะไรรู้ไหมเขาให้ในส่วนของนะคะนี่เลยกันศาสตร์มาให้พร้อมนะคะพร้อมหลังคาดำนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าเป็น
เครื่องเสียงชุดแต่ง
1.2 นะคะคันนี้เป็นตัวพรีเมียม Black Roof ด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูรายละเอียดภายในนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราให้ดูเลยนะคะลูกค้าในส่งโครงสร้างกันบ้างนะคะโครงสร้างเสา A ค่ะคันนี้นะคะโครงสร้างของเขาเป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ body เดิมๆนะน็อตไม่ขยับเลยนะคะมีการตรวจนะคะรถของ Good Inspection ทั้งหมด 274 รายการนะคะเดี๋ยวให้ดูตรงทางด้านนี้นิดหนึ่งนะคะแผ่นเพจค่ะลูกค้าสำคัญยังไงแผ่นเพจสำคัญนะคะลูกค้าถ้าไม่มีแผ่นเพจนะคะเราไม่สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้นะคะลูกค้า ให้ดูนะคะลูกค้าในส่วนของภายในนะคะถ้าเป็นตัว 60 ปีตัวพิเศษนะเบาะของเขาลูกค้าจ๋านี่เลยนะคะจะเป็นเบาะออกสีครีมนะคะลูกค้าตัดด้วยนะสีดำด้ายแดงนะคะบอกเลยว่าไม่ได้มีกันง่ายๆนะถ้าไม่ใช่ตัวท็อปและไม่ใช่ตัวครบรอบนะ60 ปีนะคะสำหรับคันนี้ใครกำลังมองหาอยู่นะคะบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะคะและขออนุญาตเปิดเข้าไปอุ้ยให้ดูนิดนึงนะคะคันนี้กระจกนะลูกค้ากระจกเดิมกระจกแท้นะคะของ Toyota ไม่มีการเปลี่ยนนะคะลูกค้านี่นะสัญลักษณ์ Toyota ยังคงอยู่นะเดี๋ยวเราเนี่ยให้ดูในส่วนโครงสร้างเนี่ยลูกค้าโครงสร้างทางด้านนี้บ้างเนี่ยโครงสร้างของรถคันนี้นะคะลูกค้าเป็นโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆจากโรงงานทั้งคันลูกค้าดูสิน็อตไม่ขยับนะคะลูกค้าและที่สำคัญถึงเป็นยาริสรถเล็กแต่ว่าสามารถเนี่ยพับเบาะได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะการเติมน้ำมันค่ะลูกค้าจะเป็นในส่วนของแก๊สโซฮอล์นะคะ9195นะคะและนี่เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะสำหรับคันนี้อุ้ยคันนี้มีกล้องถอยให้พร้อมเลยนะคะขออนุญาตเปิดนิดนึงนะคะ คันนี้ที่สำคัญลูกค้า บางคนบอกอุ้ยน้องแหม่มมาซื้อรถไม่มีถาดรองคันนี้มีให้พร้อมนะคะถาดรองแหม่มมีให้พร้อมนะของเดิมติดมาจากโรงงานนะคะเดี๋ยวให้ดูตรงด้านโครงสร้างกันบ้างนะคะโครงสร้างคันนี้เลยนะคะให้ดูเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรอยเม็ดอาร์ตนะลูกค้าเดี๋ยว
ขออนุญาตตัดนิดนึงนะ
ฝุ่นอาจจะเกาะนะคะลูกค้า
อันนี้เป็นรอยเล็บนะลูกค้าดูนะคะรอยเล็บของเขานะคะนะคะเป็นโครงสร้างเดิมให้ดูตรงนี้นะคะ
หัวน็อตนี่ลูกค้าไม่เคยถอดนะนี่ไม่มีรอยถอดเลยเป็นโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆจากโรงงานทั้งคันเนี่ยเรามีการตรวจ Good Inspection อยู่แล้วเนี่ย274 รายการค่ะให้ดูทางด้านฝั่งนี้กันบ้างนะคะลูกค้าให้ดูตรงนี้ลูกค้าดูนะน็อตทุกตัวนี่ไม่ขยับนะโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะตอนนี้นะถ้ากรณีรถปีใหม่นะคะ ต้องบอกว่าเราไม่มียางอะไหล่แล้วนะเดี๋ยวให้
เดี๋ยว
นะคะจะมีในส่วนของชุดนะคะซ่อมประยางนะคะลูกค้ามีให้ครบนะนี่นะคะคันนี้เลยนะคะนี่รายละเอียดพวกนี้นะชุดซ่อมปะยางนะอย่าให้ดูตรงนี้โครงสร้างลูกค้าสิ่งทางมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้การันตีได้เลยว่าไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะเป็นตัวพิเศษนะคะตัวครบรอบ 60 ปีนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยเดี๋ยวมาพาไปดูรายละเอียดภายในรถคันนี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะพาไปดูนิดนึงนะคะสำหรับภายในห้องผู้โดยสารนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าถ้าเป็นตัว60 ปีอย่างที่มาบอกเลยนะคะข้างในจะเป็นเบาะเหมือนเบาะ two-tone นะลูกค้าเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายแดงนะคะลูกค้าจ๋าให้ดูเลยนะคะในส่วนของเบาะเนี่ยลูกค้าหัวเบาะเนี่ยตรงนี้มันเป็นสีครีมนะคะลูกค้าตัดมาคือสวยอะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะนี่นะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะขนาดแบบสูงประมาณ160อะเป็นรถขนาดเล็กนะแต่ว่านั่งอะค่ะลูกค้ามันหัวมันไม่ชนนะสำหรับคันนี้อัตราการสิ้นเปลืองอะลูกค้ามันอยู่ประมาณ 23.3 กิโลต่อลิตรนะคะและที่สำคัญแอร์แบ็กมีให้7ใบไปไหนหายห่วงแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดลูกค้าเดี๋ยวแหม่มพาไปสตาร์ทรถกันดีกว่าว่า โคตรน้อยนะคะไม่แค่เพียงหลัก 30,000 กว่าโลนะคะสำหรับคันนี้เลยนะขออนุญาตนะคะเปิดเข้าไปนิดนึงนะคะสำหรับภายในนะคะลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะคันนี้เป็นตัวครบรอบ 60 ปีนะคะแต่ว่าเบาะยังเป็นเบาะไม่ได้เบาะปรับไฟฟ้านะลูกค้ามันยังจะเป็นเบาะแบบใช้เนี่ย manual อยู่นะคะแต่นะคะในส่วนของคันนี้ได้อะไรบ้างขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึง สตาร์ทมาแล้วเห็นไหมลูกค้าสตาร์ทรถเรียบร้อยนะคะลูกค้าคันนี้ต้องบอกเลยว่าสตาร์ทครั้งเดียวแล้วติดนะแต่คันนี้ไมล์เท่าไหร่ดูอ๋อไมล์อยู่ 35,000 กิโลนะสำหรับคันนี้เลยนะไมล์แค่ 30,000 นะคะลูกค้าพวงมาลัย multifunction นะลูกค้าจ๋าเป็นกุญแจ keyless นะคันนี้นะคะปุ่ม push start พร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะหน้าจอคันนี้หน้าจอขนาด 4.5 นิ้วนะคะลูกค้าได้แอร์ออโต้นะคะบอกเลยว่าเกียร์เป็นเกียร์ CVT นะคะคันนี้บอกนะว่าลูกค้า นั่งก็สบายนะนี่กระจกตัดแสงออโต้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้มีกล้องถอยให้พร้อมนะคะใครที่เป็นมือใหม่ขับรถลูกค้าจ๋าไม่ต้องกลัวเลยเรามีกล้องถอยให้ลูกค้าด้วยนะคะลูกค้าและที่สำคัญนะคันนี้นะบอกเลยว่าใครได้ไปถือว่าคุ้มนะมีแค่คันเดียวในบริษัทแล้วนะคะลูกค้าสำหรับภายในโทนภายในของเขาอาจจะเป็นโทนสีดำนะคะคันนี้เดี๋ยวเราไปดูนะคะรายละเอียดนะคะในส่วนของห้องเครื่องแต่ขอแอบบอกคันนี้บอกนิดนึงว่าคันนี้นะนั่งแล้วแอร์โคตรเย็นนะต้องบอกเลยว่า Toyota ขึ้นชื่อเรื่องแอร์มากๆนะคะคันนี้แอร์เย็นฉ่ำปอดนะคะและที่สำคัญคันนี้ผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะคะใครที่สนใจรีบทักแชทได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดค่ะลูกค้าในส่วนของนะคะห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทางไล่มาทางด้านนี้ก่อนเลยนะคะให้ดูนะคะลูกค้าจากฝากระโปรงนะฝากระโปรงลูกค้าไม่เคยถอดนะลูกค้าดูนะนี่รอยเม็ดอาร์ตนี่ยังอยู่ครบนะคะนี่ให้ดูโครงสร้างของเขาสติกเกอร์นี่ลูกค้าสติกเกอร์มอก.ยังอยู่ครบนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้นะคะใครได้ไปถือว่าคุ้มเป็นรถมือเดียวด้วยนะคะเดี๋ยวแหม่มแถมประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้อีก1ปีนะคะลูกค้าใครสนใจทักหาน้องแหม่มได้เลยนะคะ warranty นะคะในส่วนของแบตเตอรี่นะนี่รู้สึกว่าเพิ่งเปลี่ยนใหม่เนาะนี่ 3/968 เดือนนี้เดือนตุลา October เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วแบตเตอรี่ไม่ต้องกลัวใช้ยาวๆนะคะเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะเครื่องยนต์น้ำมันไม่เยิ้มนะคะลูกค้าจ๋านะเดี๋ยวก่อนที่จะออกเราจะมีการทำสปานะคะถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่าซื้อรถกับทางเราไปนะคะลูกค้าจะไม่มี warranty หรือนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างของเราออกไปรถรับประกันเลยว่ารถสวยทุกคันแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างตรงนี้กันบ้างนะคะ ให้ดูโครงสร้างตรงนี้ค่ะลูกค้านี่ให้ดูนะคะน็อตนี่น็อตทุกตัวเขาเรียกว่าอะไรน็อตรอยแม็กอาร์ตเนี่ยพวกนี้ค่ะไม่ขยับนะลูกค้านี่น็อตนี่ยังอยู่สภาพเดิมๆนะคะหม้อน้ำสามารถปกตินะลูกค้ารายละเอียดนะคะตัวน้ำมันเครื่องไม่เยอะนะคะนี่เลยใช้งานคือใช้กันยาวๆนะคะสำหรับคันนี้ใครอยากได้นะคะคันนี้นะคะเป็นตัวครบรอบ 60 ปีนะเป็นตัว 1.2 นะคะสปอร์ตพรีเมียมตัวหลังคาดำนะคะลูกค้าจ๋าราคา 469,000 คันนี้โคตรสวยสีขาวนะคะกระจังหน้าสีดำบอกเลยว่าคันนี้ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะคะใครสนใจรีบทักหาน้องแหม่มได้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตวางกุญแจนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะคันนี้เป็นโฉมใหม่ละนะคะเป็นโฉม Hammerhead นะคะเป็นปี 2023 และที่สำคัญไมล์น้อยอีกแล้วนะคะคันนี้ไมล์แค่เพียง 25,000 กิโลนะคะคันนี้เขาจะเป็นโฉมใหม่ปี 2023 นะคะสำหรับนะคะ 1.2 นะคะตัวพรีเมียมนะคะปี 2023 ไมล์แค่เพียง 25,000 กิโลนะคะที่สำคัญนะคะป้ายแดงนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 679,000 นะคะวันนี้นะประหยัดไปแล้วอยู่ 150,000 นะคะไมล์อยู่ 25,000 warranty ยังคงอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะ warranty จากศูนย์นะคะโฉมหน้า Hammerhead นะคะ3 ปีแสนโลหรือ 5 ปี150,000นะคะสำหรับคันนี้เราได้ในส่วนของนะคะกระจังหน้าของเขานะคะจะเป็นในส่วนของกระจังหน้าโครเมียมนะไฟจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED Guide Lighting นะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะทะเบียน7อะไรเนี่ย26ขอไข่พอพานเนี่ย7467ป้ายกรุงเทพมหานครนะคะเป็นโฉมใหม่แล้วนะคะสำหรับคันนี้ที่สำคัญคันนี้นะคะเป็นตัวรองท็อปนะคะได้ในส่วนของกล้อง 360 มาให้พร้อมนะคะสำหรับเขาเรียกว่าอะไรมือใหม่นะคะลูกค้าได้กล้อง 360 บอกเลยว่าไปไหนนะหายห่วงไม่อันตรายแน่นอนนะคะใครขับรถชนหรือใครอยากเราจะไปชนใครเราเห็นหมดนะคะและมี blind spot ให้พร้อมนะคะสำหรับคันนี้เลยนะเป็นสีเทาดำนะต้องบอกก่อนนะคะว่ารุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด 4 รุ่นนะคะจะมีในส่วนของ 1.2 Sport นะมีตัว Smart Premium แล้วก็ Premium S นะคะอันนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของยางกันบ้างค่ะยางก็ได้ยางแบบคือใช้กันยาวๆนะลูกค้าอันนี้เป็นเขาเรียกว่าแม็กปัดเงาจากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะกระจกคันนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเรียบร้อยเลยนะคะมี blind spot ด้วยนะการเขาเรียกว่าอะไรสัญญาณการเตือนออกนอกเลนนะคะสำหรับมือใหม่หัดขับเช่นเดียวกันเลยนะคะกระจกนี่เดี๋ยวให้ดูนิดนึงขอโทษทีเขาเรียกว่ากันสาดติดมาให้พร้อมนะคะสำหรับคันนี้ฟิล์มก็มืดนะคะขออนุญาตดูนิดนึงนะคะนี่กระจกนะคะยังมีตาสัญลักษณ์ของโตโยต้าอยู่เลยนะลูกค้าจ๋านี่เลยเป็นกระจกเดิมกระจกแท้จากโรงงานขออนุญาตเข้าไปดูโครงสร้างคันนี้บ้างนะคะคันนี้ต้องบอกเลยว่า warranty ศูนย์ยังคงเหลืออยู่นะคะเพราะเป็นรถปี 2023 นะคะโครงสร้างของเขาเป็นโครงสร้าง เสา A อย่างที่บอกเลยปัจจัยการดูรถมือสองนะคะโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆ ทั้งคันจากโรงงานนะคะและคันนี้นะคะลูกค้าจ๋ามีการตรวจ Good Inspection 274 รายการด้วยนะคะขออนุญาตดูนิดนึงอย่างที่มาบอกเลยทุกคันจะต้องมีแผ่นเพจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะแผ่นเพจอันนี้นะคะบ่งบอกว่ารถคันนี้ปีไหนและสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เลยใครได้ไปถือว่าคุ้มนะได้รถปีใหม่ไมล์น้อยไมล์ 20,000 กว่าโลนะคะคันนี้รองรับ E20 นะคะลูกค้าแก๊สโซฮอล์9195 รองรับ E20 เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้สีเทาดำคือรู้สึกว่าเฉดสีของเขาระหว่างในส่วนของ Toyota Yaris รุ่นนี้ลูกค้ามีทั้งหมด 8 สีนะคะลูกค้าไม่ได้มีแค่ 2-3 สีนะมีทั้งหมด 8 สีนะคะได้กล้องถอยมาให้พร้อมด้วยอึ๊บ ขออนุญาตเปิดไปนิดนึงนะคะ สำหรับคันนี้เช่นเดียวกันเลยนะคะจะได้ถาดรองมาให้พร้อมนะคะสำหรับนะคะ Yaris คันนี้ถาดรองสีดำนะเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างนิดนึงนะคะ โครงสร้าง
ทุกตัวลูกค้าดูไม่ขาดนะไม่เคยขยับ
เลยนะคะโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆทั้งคันจากโรงงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรอยเม็ดอาร์ตนะคะลูกค้านะคะนี่เป็นโครงคือพวกนี้เราไม่สามารถที่จะทำได้นะคะลูกค้าคือพวกมันมาเดิมๆจากโรงงานนะคะของเขานะคะลูกค้าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงทางด้านฝั่งนี้บ้างนะนี่น็อตก็ไม่เคยขยับเลยนะลูกค้านี่ให้ดูนะโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆทั้งคันจากโรงงานเพราะว่าของเราเนี่ยขายรถคัดเกรดทุกคันนะคะลูกค้าและที่สำคัญตรวจ Good Inspection อย่างที่บอกเลยนะเราได้รางวัลการันตีจากทางธนาคารนะคะอย่างคือต้องได้รางวัลการันตีเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะคะสำหรับธนาคารไทยธนชาตินะคะที่มีการตรวจรถโครงสร้างทั้งหมด 274 รายการนะคะ ยางอะไหล่แม่แรงขอโทษทีค่ะของเราไม่มียางอะไหล่แล้วถ้าเป็นตัวใหม่จะเป็นชุดปะยางนะคะอันนี้ไม่มีไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมาไปเอาอันอื่นมาให้นะคะในส่วนของซีลทางมะพร้าวนะรอยเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบค่ะลูกค้าสำหรับใครที่ได้อยากได้ตัวนะคะมาเฮดอะลูกค้าคันนี้คุ้มนะเพราะว่าประหยัดจากป้ายแดงไป 150,000นะคะแล้วก็ไมล์แค่ 25,000 กิโลนะคะเป็นตัวพรีเมียมด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งภายในนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะลูกค้าถ้าเป็นตัวรองท็อปนะคะตัวพรีเมียมอะค่ะเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะถ้าเป็นพรีเมียม S ข้างในจะเป็นเบาะหนังสีแดงนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าให้ดูนิดนึงจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะแต่เขาแต่งลวดลายมาเนี่ยด้วยตะเข็บพวกนี้ลูกค้ามันก็จะออกดีไซน์เป็นโฉบเฉี่ยวอยู่แล้วนะคะอย่างที่มาบอกเลยประหยัดอัตราการสิ้นเปลืองประหยัดอยู่ประมาณ 23.3 กิโลต่อลิตรนะคะใครกำลังมองหารถนะคะไม่เขาเรียกว่ารถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะไม่ควรพลาดนะลูกค้าประหยัดจากป้ายแดงไป 150,000ด้วยนะคะและที่สำคัญเครดิตดีนะฟรีดาวน์ออกรถกับแหม่มนะบอกเลยว่าไม่ต้องใช้เงินนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะคะจ๋าสำหรับนะคะภายในห้อง คนขับกันบ้างดีกว่านะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึงนะคะ มาแล้วจ้ะสำหรับคันนี้นะขออนุญาตเข้าไปนั่งนิดนึงนะคะคันนี้เลยลูกค้าสำหรับตัวรองท็อปนะกุญแจจะเป็นกุญแจ keyless เรียบร้อยแล้วนะคะขออนุญาตสตาร์ทเนี่ยปุ่ม push start นะคะเรียบร้อยลูกค้า ขอสตาร์ทรถนิดนึง อ๋อทำไมสตาร์ทได้ตกใจนึกว่าแบตหมดนะคะคันนี้นะดีไซน์ที่เปลี่ยนมาจากโฉมเก่าคืออะไรรู้ไหมลูกค้าคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะลูกค้าหน้าจอเปลี่ยนนะหน้าจอเป็นขนาด 9 นิ้วนะคะรองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้วนะคะได้ Air Auto เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้บอกเลยว่าเป็นเกียร์ CVT นะ คือต้องบอกนะว่าคันนี้เป็นตัวใหม่นะโฉมใหม่ไมล์น้อยดีไซน์เขาแตกต่างจากตัวเก่านะคะลูกค้าหน้าจอที่เพิ่มมากขึ้นนะคะลูกค้าสามารถอย่างที่มาบอกเลยรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วยนะ Airbag หายห่วงลูกค้า Airbag คันนี้ได้7ใบนะคะ Airbag ได้7ใบด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเฮ้ยซื้อให้ลูกดีไหมนะประหยัดน้ำมันหรือเปล่านะคะหรือเอาขับไปใช้ในมหาวิทยาลัยหรือว่าเราเอาไปจอดในห้างลูกค้าโคตรสะดวกเลยนะเพราะมันเล็กกระทัดรัดนะคะและที่สำคัญได้รถปีใหม่ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราไปดูกันต่ออุ้ยขอแอบนิดนึง คันนี้แอร์มันโคตรเย็นเลยลูกค้าแอร์เย็นจริงๆขนาดมันไม่ได้ปรับแอร์อุณหภูมิที่ต่ำกว่านี้นะแต่บอกเลยว่าเย็นมากๆนะขอดูนิดนึงไมล์อยู่ 20,000 กว่าโล 26,000 นะตอนนี้ไมล์อยู่ประมาณ 26,000 กิโลนะคะลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้โคตรคุ้มเป็นตัวรองท็อปแต่ว่าได้ออปชั่นของเขาจัดเต็มนะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะลูกค้าจ๋าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าจ๋าห้องเครื่องนะให้ดูเลยคันนี้เป็นเครื่องยนต์ VVTi อีกแล้วนะคะลูกค้าจ๋าให้ดูนะคะโครงสร้างนิดนึงนะสติกเกอร์มอก.ลูกค้าดูสิมันยังอยู่ครบนะคะลูกค้านี่นะคะไม่ว่าจะเป็นรอยเม็ดอาร์ตนะคะน็อตทุกตัวให้ดูเลยลูกค้าน็อตทุกตัวไม่ขยับนะคะนี่โครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะลูกค้าและมีใบ cer นะคะขั้นตรวจนะคะ Good Inspection 274 รายการนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 529,000 บาทนะคะขอรายได้ลูกค้าอยู่ที่ 20,000 นะคะลูกค้าก็สามารถเนี่ยซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะใครที่สนใจรีบทักหาน้องแหม่มได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถนะคะวันนี้เรามีเขาเรียกว่า2แบบนะ2โฉมนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปนะคะในรุ่นของหลังคาดำตัว 60 ปี หรือจะเป็นในส่วนของตัวรองท็อปนะปีใหม่ไมล์น้อยปี 2023 ไมล์แค่เพียง 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะใครที่สนใจนะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะลูกค้าแหม่มนะคะสามารถนะมีไฟแนนซ์ฝากเซ็นที่ต่างจังหวัดและดอกเบี้ยเริ่มต้น 4 ปี 2.39 เท่านั้นนะคะใครที่สนใจนะคะดูคลิปนี้แล้วอยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อยสามารถทักหาน้องแหม่มได้เลยนะคะติดต่อน้องแหม่มได้ใครจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านแล้วนะคะ ไปที่ไหนแล้วไม่ผ่านกลับมาหาน้องแหม่มได้เลยนะคะแหม่มนะคะจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตฝาก2คันนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ